สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เอาบอนสีแบบสวยๆมาแบ่งปันอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานขายบอนสีราคาถูก วันนี้จัดบอนสีราคาดีมาให้ <laughs> ไม่ใช่ราคาแพงนะ ราคาดีนะครับเนาะเป็นบอนสีที่แบบ <coughs> น่าสะสมนะครับ น่าสะสมมาก กับบอนสีชุดนี้เซตนี้นะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ ก่อนจะไปขายก็จะมาแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ หกสิบบาท แล้วก็ แบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม แปดสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลนะครับ หรือว่าพื้นที่พิเศษขอเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ พื้นที่ พิเศษนะครับเนาะก็จะมี สาม จังหวัดชายแดน มีแม่ฮ่องสอนอำเภอปาย เชียงใหม่จะเป็นแม่แจ่มนะครับ แล้วก็มีชลบุรีนะครับ ชลบุรีก็จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว เป็นพวกเกาะอะไรพวกนี้ครับเนาะเป็นเกาะเป็นแก่งเป็น ภูเก็ต กระบี่อะไรแบบนี้ที่เป็นเกาะ อันนั้นเขาเรียกพื้นที่พิเศษนะครับเนาะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว ก็เขาก็จะบวกเพิ่มอ่ะถ้าส่งแฟลชแต่ถ้าท่านไหนที่อยู่พื้นที่ที่ผมพูดมานะครับ แล้วก็ แบบโอนเงินนะครับเนาะโอนเงินมาก็ส่งไปรษณีย์ให้จะไม่เก็บจะจะไม่มีเก็บ จะจะไม่มีเก็บเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางผมส่งแฟลชแฟลชเขาจะบวกเพิ่มเนาะ สำหรับพื้นที่พิเศษถ้าถ้าถ้าท่านไหนรู้ตัวว่าอยู่พื้นที่พิเศษก็โอนเอานะครับ <laughs> โอนเอาจะได้ไม่ต้องเก็บเพิ่มนะครับ มา เรามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ ต้นแรกขอเป็นแบบโวคาโน่ก่อนนะครับโวคาโน่ นี่โวคาโน่วันนี้มีมาให้ห้าต้นเลยนะครับโวคาโน่ นี่ห้าต้นเลย ต้นที่หนึ่งโวคาโน่นี่ครับ ด่างสวย ไม่ต้องเอาไปลุ้นแล้วล่ะด่างสวยเลยนะครับโวคาโน่ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกท่านอันนี้โวคาโน่ต้นที่หนึ่งนะครับ นี่ <laughs> ภูเขาไฟโวคาโน่ <laughs> สวยอะเนาะโวคาโน่นี่ครับ ต้นที่หนึ่งด่างแล้วนะครับทุกท่านดู โวคาโน่สวนผมจะเป็นดำแดงนะครับเนาะด่างดำแดง สามร้อยห้าสิบใครชอบก็จัดไปเลยนะครับ โวคาโน่ต้นที่สองครับทุกท่านนี่โอ้โหดูใบใหม่ ใบใหม่ยังกลางไม่สุดแต่ว่าด่าง โอ้โหนี่เห็นไหมมันจะดำแดงนะครับโอ้อันนี้ด่างฮาร์ปเลยทุกท่าน <laughs> ใบใหม่ด่างฮาร์ปเลยนะครับเนาะ นี่ครับขนาดขนาดใบที่ไม่ด่างก็ยังดำแดงอ่ะเห็นไหมนี่ครับสวยๆเลย โวคาโน่ต้นที่สองนะครับสามร้อยหาเสียบ <laughs> ห้าสิบสิไม่หาเสียบอะไรหรอ <laughs> นี่ครับผม อ่า ต่อไปครับ โวคาโนต้นที่สาม ผมคัดมาให้สวยๆด่างทุกต้นเลย นี่ สามร้อยห้าสิบ บาท ต้นที่สาม โอ้ ใบนี้ด่างฮาบเนาะ นี่ครับ ด่างสวยเลย โวคาโน นะครับ เอาไปเลี้ยงกันได้ ด่างดำแดงอะ เทรนด่างดำแดงกำลังมา <laughs> ช่วงนี้พาสเทลสิ พาสเทลกำลังมานะครับ นี่ โวคาโน ต้นที่สามครับ สามร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปครับ โวคาโน ต้นที่สี่ครับผม นี่ ต้นที่สี่ อันนี้ก็ โอ้ โอ้ หลอดใหม่มาสวย <laughs> หลอดใหม่มาสวย สามร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ดูครับ ด่างสวย ใบนี้ ใบนี้เดี๋ยวถ้าส่งนี่ต้องเด็ดทิ้งนะครับ เพราะว่าเขาจะทิ้งใบละเนาะ นี่ นี่ครับ ด่างดำแดง โวคาโน สามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้มีมาแบ่ง ห้า ต้นนะครับ ต้นที่สี่ ต่อไปโวคาโนต้นที่ห้าครับทุกท่าน นี่ สวย <laughs> ฟอร์มสวยนะครับนี่ โวคาโนเนาะ ด่าง ดำแดง สกิดด่างมาแล้วนะครับ นี่ สีดำ นี่ สีดำ สีแดง สวยครับ โวคาโน เอาไปเลี้ยงกัน เอาไปเลี้ยงกัน ถูกๆ <laughs> สามร้อยห้าสิบ เมื่อก่อนต้นขนาดเนี้ยเป็นหมื่น <laughs> ผมอยากจะอยู่ในช่วงเวลาที่บอนสีแพงๆจังเลย <laughs> ผมน่าจะรวยอะ <laughs> แต่เอานะ ขายเอาสนุกแล้วกันนะครับ มันเยอะเราก็แบ่งกันไปเนาะ โวคาโนมีห้าต้นนะทุกท่าน ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีห้าต้น ต่อไปครับผม นี่สีพาสเทลกำลังมา แหลมมาต้นหนึ่งนะครับ ณเมืองนนท์ครับทุกท่าน ณเมืองนนท์แผลงดูด่าง <laughs> อันนี้สีทองแล้วเนี่ย โอ้ ด่างพาสเทลเลยนะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับ พาสเทลณเมืองนนท์ด่างกำลังมาแรง ต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ณเมืองนนท์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย สวยๆเลย ด่างสวยนะครับ นานๆจะแผลงแปลกๆแบบนี้มานะ มีต้นเดียวด้วย <laughs> ณเมืองนนท์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม แผลงเนาะ ณเมืองนนท์แผลงด่างนะครับ ต่อไปครับผม เอ่อ สองต้นนี้สวยอะ ศิลานักปราชญ์หน้าดั้งเดิม ศิลานักปราชญ์ดูครับทุกท่าน สวยครับผม ด่างสวยด้วย อันนี้หน้าดั้งเดิมเลย ของจริงเลยนะครับ ศิลานักปราชญ์หน้าดั้งเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับทุกท่าน ด่างสวย หน้าชมพูนะครับ โตมาด่างสวยมาก ศิลานักปราชญ์ เดี๋ยวจะหารูปต้นแม่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวหารูปต้นแม่ให้ดูเนาะ โตมานี่สวยจริง ศิลานักปราชญ์อะ แล้วยิ่งด่างแบบนี้นะ โอ้โห ด่างชมพูนะครับเนาะ ด่างฮาร์ป อันนี้มีเหลืองมาด้วยนะครับผม โอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วขายศิลานักปราชญ์หน้าดั้งเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย <laughs> เขาขายกันแพงเวอร์นะครับเนาะ ผมเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ต้นที่สองดู ด่างสวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ นี่ครับ เอาไปฟอร์มไปเลี้ยงกันสวยมากสวยแน่นอนนะครับเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองครับไม่แพง ศิลานักปราชญ์ นี่หลอดใหม่มาแล้วสวยด้วยดูสิ โอ้ยผมแนะนำเลยสองต้นนี้ศิลานักปราชญ์สองต้นนี้ผมแนะนำเลย จริงๆนะครับ <laughs> อันนี้เจ้าของสวนแนะนำเลยนะครับสองต้นเนี้ยเอาไปได้เลย ร้อยต้นละร้อยห้าสิบ สุดยอดมากนะครับ ต่อไปเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนี่ ด่างสวย ศิลาหุ้มทองด่างสวยครับผม โอ้โหด่างด่างสวยมาก นี่ครับ ศิลาหุ้มทองด่างสวยเอาไปต้นละร้อยห้าสิบนะครับผม นี่ต้นที่หนึ่ง ดูครับผม เดี๋ยวผมขอส่องดูยุงก่อนโอ้ไม่มี <laughs> นึกว่ายุงกัด นี่ครับด่างสวยมาก นี่ ศิลาหุ้มทองด่างสวยนะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับเนาะ เอาไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับต้นที่หนึ่ง ต่อไปศิลาหุ้มทองด่างต้นที่สองครับ นี่ ดูแต่ละใบด่างสวยมาก นี่ไม่มีที่ไหนนะมันแผลงนะครับมันแผลงด่างเนาะ ก็ขายในในนามศิลาหุ้มทองด่างนี่แหละ ดูครับสวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สวยสวย อือหือเนาะ เอาไปเลยครับผมขายให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท <laughs> ไม่แพง ต่อไปสองต้นสุดท้ายครับผม หลวงตาเมืองครับผม นี่หลวงตาเมือง ต้นนี้ด่างสวยนะครับหลวงตาเมือง นี่หลวงตาเมืองด่างนะครับ เออเอา อ่ะผมจะขายให้แบบไม่แพงนะครับเนาะ หลวงตาเมืองก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันอ่ะเอาไปนะครับหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ด่างสวยหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> ขายอะไรของเองวะเนี่ยเบิร์ด <laughs> อันนี้ก็หลวงตาเมืองนะครับแต่เป็นหลวงหลวงตาเมืองแผลงแผลงด่างนะครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ นี่ <laughs> เออ เออผมขายอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> ขายถูกร้อยห้าสิบ <laughs> เออ เขาขายกันเท่าไหร่วะเนี่ย เรามาขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย <laughs> อ่ะ ขายไปเหอะนะ เป็นโปรนาทีทองแล้วกัน เฉพาะวันนี้นะครับ เฉพาะวันนี้เนาะ ผมจะขาย ต้นสวยๆเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมจะขายเฉพาะวันนี้ <laughs> เดี๋ยววันอื่นราคาอาจขึ้นนะ ดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โห สวยสวย สวยนะครับเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้นะครับ ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้เลยนะครับ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ด่างสวยเนาะ อันนี้ด่างสวยจริงๆ ขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เองนะครับ ศิลานักปราชญ์ดูครับผม สวยมากอะ่ะ สวยมาก ศิลานักปราชญ์ สองต้นนี้นะครับเนาะ เอาไปในราคาเบาๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทยอยทยอยขายกันไปนะครับ ท่านไหนก็สนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ ท่านไหนที่ไม่ทันก็ขออภัยนะครับ คลิปลงสองทุ่ม <laughs> สองทุ่มก็เข้ามาดูได้เลย เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ